สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ช่อง DT 813 Channel ก็ห่างหายกันไปนานครับ ก็ช่วงนี้ผมสอบเสร็จแล้ว ก็เลยว่าจะ มาทำสวนเหมือนเดิม แล้วก็ ตอนนี้มีออเดอร์สั่งมาเยอะมาก ออเดอร์สั่งต้นนะครับ ก็เลย จะ มา บอกก่อนว่าถ้าพี่ๆคนไหนที่จองผมมาแล้วเนี่ย ถ้าอยากได้ต้นตัวผู้ไปปลูกก่อนเนี่ย พี่ทักมาเลย ผมส่งให้ฟรี แต่ผมให้เป็นแบบเมล็ดนี่นะ อย่างเงี้ย เพราะว่าหลายท่านที่สั่งผมข้ามปีแล้วตอนนี้ออเดอร์ผมนี่ถึงเดือนพฤษภา ปี66แล้วออเดอร์นะครับ ตอนนี้เพราะมีประมาณ 7-8 พันต้นแล้วที่เขาสั่งมาตอนนี้นะ ก็เนี่ยผมจะให้เมล็ดตัวผู้ไร้หนามไปก่อน แล้วพี่ก็เอาไปปลูกเอา ประมาณพี่จะได้มีดอกตัวผู้เนี่ยใช้แน่นอนนะบางท่านก็ขอผมมาก่อนอย่างเงี้ยใช่ไหมผมก็ส่งให้เลยอย่างเงี้ยผมก็ใส่กล่องไป ก็เดี๋ยววันนี้ผมอาจจะไล่คิวให้ด้วยนะว่าใครจะได้ต้นผมแล้ว เพราะว่าเดี๋ยวเดือนสิงหากันยาเนี่ยมันจะได้ต้นแล้วแหละ ส่วนอันนี้ วันนี้นะก็มาก็อาจจะขอขายของหน่อยนะครับแล้วเดี๋ยวก็มีสาระนิดนึงในช่วงหลังๆหน่อยนะ ก็นี่ครับ นี่กล่องนี้ ไซส์ M บวก ตอนนี้นะครับไซส์ M บวก 5 กิโลบรรจุอยู่5กิโลได้ด้วย นี่นะครับเต็มกล่องนะครับเกือบเต็มกล่อง5กิโล อันนี้คือพร้อมส่งเนี่ย500เอ้ย499เดี๋ยวผมขึ้นราคาไว้499ก็ถ้าท่านใด อยากได้นะครับ หรือสนใจที่อยากจะลองสั่งสละสุมรีหวานๆของสวนผมนะ ไปชิมก็ คอมเมนต์ไว้เลยครับว่าสนใจใต้คลิปนี้เลยแล้วเดี๋ยวผมก็ทักไปหาครับ หรือไม่ก็เดี๋ยวผมก็ทิ้งเบอร์โทรไว้ให้ใต้คลิปเลยพี่ก็โทรมาหาผมแล้วกันว่าผมอยากได้อย่างนี้นะอย่างนี้ ตอนนี้ผมมีบริการเก็บเงินปลายทางด้วย ก็พี่ก็ไม่ต้องโอนก่อนนะพี่ก็ สั่งผมได้เลยเดี๋ยวผมส่งให้แล้วก็ถึงเวลาก็พี่ก็ จ่ายตังค์กับไปรษณีย์เขาเอง ประมาณนี้ครับ แล้วก็ ขายของเสร็จแล้วก็เท่ากับว่าราคาเดิมหมดทุกอย่างก็คือต้นละ200 150ต้นขึ้นไปเป็นราคาโปร150 บาทต่อต้น ราคาโปรนะครับ แต่ว่าถ้าสั่งต่ำกว่า150ต้น ผมก็คิดต้นละ200ส่วนตัวผู้เนี่ยผมแถมอยู่แล้ว ซึ่ง ตอนเนี้ย พี่ที่สั่งผมไปแล้วนะ พี่ทักมาหาผมได้เลยนพพี่อยากเอาเมล็ดตัวผู้ไปปลูกก่อนเนี่ย ระยะเวลาตั้งปีนึงนะพี่อาจจะได้ต้นตัวผู้ที่ใหญ่หน่อยอะไรเงี้ยพี่โทรมาหาผมเลยหรือไม่พี่ทักมาเลยเดี๋ยวผมส่งไปให้ นะครับ เดี๋ยวผมขอไล่ชื่อก่อนนะครับ เพราะว่า ผมจะได้ให้ดูของด้วยว่าท่านไหนได้บ้าง อันนี้ครับตอนนี้ถึงคิวพี่ร้านดีๆผ้าม่านแล้วนะครับ ก็ คือจะบอกว่า <laughs> ขอโทษครับพี่เนี่ยคนแรกๆเลยนะที่จะได้แต่บังเอิญว่าไลน์เขาอะไลน์ผมเนี่ยมันติดต่อกันยากเลยว่า เลยพลาดนะครับเลยว่าอันนี้เป็นของพี่เขานี่ครับ150ต้นข้างหลังนะครับ ซึ่งตอนนี้ถ้าจะมาเอาได้แล้ว แต่ถ้าพี่อยากให้ต้นสูงนิดหน่อยก็เอาไว้ที่ผมได้แต่ว่าถ้าตอนนี้ถ้าจะไปปลูกเนี่ยปลูกได้เลย ผมรับประกันความแข็งแรงทนทาน ของพี่ช้าหน่อยเดี๋ยวผมก็มีแบบแถมไปบ้างกันไปให้ของพี่นะผมให้พิเศษเลยนะเพราะพี่เป็นคนแรกๆเลย150ต้นนะครับของพี่ ส่วน ของน้ากมลนี่40ต้น40ต้นไหนนะ40ต้นนี่ของน้ากมล ผมทำล็อกไว้ให้ ก็วันนี้ก็ขอเช็คของให้ลูกค้านะนี่ของน้ากมล ของน้ากมลนี่ก็เอาไปปลูกไปแล้วถ้าอยากได้ก็บอกผมนะเดี๋ยวผมส่งลูกกรงไปให้ส่งไปรษณีย์ไปให้ถ้าไม่สะดวกมารับประมาณนั้นผมมีบริการส่งลูกกรงด้วยตอนนี้คิดลูกกรงละ1,900 บาท ทั่วประเทศ ส่งได้ทิ้ง ลูกกรงละ80ต้น พูดง่ายว่าถ้าพี่สั่ง ในราคาโปรเนี่ย150 บาท150ต้นต้นละ550 บาทเนี่ยผมจะคิดพี่ 22,500 แล้วก็ ค่าลูกกรงเนี่ยมันจะอยู่ที่ 3,800 ก็ผมก็จะช่วยในค่าลูกกรงไงเพราะว่าราคาเนี่ยลดตั้งต้น50ก็สูสีกันครับประมาณนั้น แล้วก็ อันนี้ของน้ากมลนะครับ แล้วก็ ของคุณประสิทธิ์มิ่งขวัญ ของคุณประสิทธิ์มิ่งขวัญเนี่ย60ต้น60ต้นนู่น ของคุณประสิทธิ์มิ่งขวัญ60ต้น นู่นนะครับ อันนี้ก็60ต้นอาจจะเล็กหน่อยแต่ว่าอีกสักประมาณเดือน2เดือนเนี่ยก็คือโตแล้วแต่ว่า ถ้าอยากไปปลูกเนี่ยคนนี้ผมเอ่ยชื่อนะครับท่านผมเอ่ยชื่อเนี่ยเอาไปปลูกได้เลย60ต้น แล้วก็ใครอีกนะ คุณจันทรรัตน์ คุณจันทรรัตน์นี่30ต้น น่าอยู่ทางนู้นครับ นู่น3แถวนู่น นะครับ3แถวนู้น นะครับคุณจันทรรัตน์ มาเอาได้นะครับตอนนี้ มาเอาได้เลย30ต้นแล้วก็คุณอภิชาติ ก็นี่ครับ50ต้น50ต้นกลางสุด นี่ครับก็สามารถมาเอาได้เหมือนกันแต่รากนี่คือผมบอกว่ารากเนี่ยยังไม่เต็มถุงจริงแต่ปลูกได้ ก็คือไม่ตายแล้วถ้ารดน้ำตลอดรดน้ำทุกวันจะยิ่งเป็นหน้าฝนไม่ตายแน่นอนมารับได้เลย ก็ประมาณนี้ครับมีทั้งหมด1 2 3 4 5 5ท่านนะครับ5ท่านที่จะได้นะตอนนี้นะเดือนสิงหาถึงกันยาเนี่ยประมาณนี้ครับ แล้วก็เดือนกันยาเนี่ยผมอาจจะส่งให้พี่อเนกกับน้าแหวว ก็ พี่อเนกเนี่ย150ต้นและน้าแหววเนี่ย100ต้นก็เตรียมมารับครับแล้วก็เจ้าใหญ่ที่สั่งผมไว้ เดือนละ150ต้นตลอดนี่คือเดือนกันยานี่ได้แน่นอนครับประมาณนั้นนะครับ นอกนั้นก็อาจจะรอผมสักหน่อยนึงเดี๋ยวผมก็จะเร่งทำให้ตัวนี้กำลังจะทำโรงเรือนใหม่ด้วย ครับก็ประมาณนี้เดี๋ยวเรามามีสาระกันบ้างเนาะ ไปตัดสละกัน ไปเดี๋ยว มีแต่คนถามผมว่าเอ้ยนบสละเนี่ยมัน ตัดกันยังไงไม้ของพี่มัน7 เดือนของพี่มันสุกแล้วอ่ะเอ้ยทำไมของพี่8 เดือนแล้วของพี่9 เดือนวะโอเคครับพี่ <laughs> ก็คนละภาคด้วยผมก็ ต้องบอกอย่างนี้แหละว่ามันคนละภาคคนละไอ้เขาเรียกสภาพภูมิอากาศเนาะเดี๋ยวผมจะมาบอกว่าตัดยังไงและดูแลยังไงดีกว่า อ๋อเดี๋ยว ก็ได้อันนี้ <laughs> ก็บอกตรงๆเลยเหมือนกันนะใครมาขอผมซื้อในที5 ต้น10 ต้นเนี่ยผมก็รัดคิวไว้ก่อนเหมือนกันแต่เนี่ยก็มาได้ถ้าเอาน้อยๆนะผมให้ได้ ผมก็ พอมีตุนได้บ้าง แต่ส่วนมากจะไม่ค่อยมีครับ เพราะมาที่ <laughs> มาเล่นทิ้งเป็น100 200 ต้น เดี๋ยวเอากรรไกรยัง เดี๋ยวเอากรรไกรไปด้วยครับเดี๋ยวเดินไปก่อน เดี๋ยวไปถึงที่ตัดแล้วเดี๋ยวจะให้ดูอีกทีนะครับ
A few minutes later.
ครับก็มาถึงที่ตัดแล้วนะครับ ที่หลายท่านถามเอ้ยทำไมสวนพี่มัน7 เดือน 7 เดือนสุก8 เดือนสุก9 เดือนสุกแล้วทำไมติดริบบิ้นอ่ะทำไมถึงผมไม่ติดริบบิ้น ก็ถ้ามันติดริบบิ้นอ่ะบางทีมันไม่เท่ากันพี่ อยู่ที่ว่าการใส่ปุ๋ยรดน้ำแล้วก็สภาพอากาศสภาพดินทุกอย่างอ่ะมันต้องครบ ก็ ให้ดูง่ายๆแล้วกันดูสีของลูก ลูกสละเนี่ยจะสุกหรือไม่สุกจะตัดได้ไม่ได้เนี่ย ดูสี ผมจะบอกยังไงเดียมันจะแห้งๆอะพี่ ลูกสละเดี๋ยวผมให้ดูอันนี้ลองบีบดูก่อนถ้าบีบหนามนิ่มหนามนิ่มเปลือกใกล้จะนิ่มนั่นแสดงว่าเริ่มใกล้จะสุก เอา อันนี้ยังไม่เต็มที่นะผมนะ ลองบีบดูดี ได้ดู เนี่ยสีประมาณเนี้ยสีมันจะออกส้มๆหน่อยและหนามมันจะนิ่มๆ อันนี้ยังไม่เต็มที่นะ อมหวานอมเปรี้ยว นี่ดูอ่ะ อมหวานอมเปรี้ยวจริงไหมดูนี่ ดูถ้าคนที่มีสูตรสลายจะรู้เลยครับว่าอมหวานอมเปรี้ยวยังไง มันเริ่มมีรอยดำๆหน่อยๆแต่ว่า มันยังไม่เต็มที่อันนี้คือรสชาติหวานอมเปรี้ยวคือหวานจะมากกว่าเปรี้ยวแล้ว ให้ดูง่ายๆดูที่บีบหนามหนามนิ่มหนามสีน้ำตาล เปลือกจะออกส้มแดงหน่อยๆบางทีสีมันไม่เหมือนกันเพราะอะไรเพราะแดด ผมกางสแลนเนี่ยสีมันจะปกติธรรมชาติแต่ถ้าไม่มีสแลนเนี่ยปุ๊บเนี่ย ลูกพี่สังเกตไหมลูกพี่มันจะสีส้มหรือไม่มันก็จะออกแนวคล้ำๆดำๆเพราะมันโดนแดดหน่อยนึง เดี๋ยวผมพาไปที่สุกๆเลยแล้วกันอันนี้จะให้ดูก่อนว่าถ้ารสชาติเนี้ยถ้าสีประมาณเนี้ยแล้วบีบได้เนี่ยคือตัดได้แล้ว ริบบิ้นผมว่าไม่สำคัญเลยเพราะ บางทีตัดริบบิ้นอ่ะรูดหมดอ่ะเสียลูกค้าเลยนะเพราะรสชาติไม่คงที่ ถูกไม่หวานทุกกระปุกแล้วเดี๋ยวผมจะบอกอีกว่าอ่ะถ้าไม่ตัดไอ้ดอกหน้าออกเนี่ยมันจะเป็นยังไง เดี๋ยวไม่ตัดหน้าออกมีปัญหาอีก เดี๋ยวผมให้ดูเดี๋ยวผมพาไปดูที่ ต้นที่ จะตัดเลยแล้วกันครับ ก็ตอนนี้ก็มาถึงต้นที่ผมเล็งๆไว้แล้วมันจะสุก ก็เข้าป่าหญ้าเลยกันเนาะ วิธีดูง่ายๆที่มันจะสุกเนี่ยบางทีถ้าเราปล่อยของไว้มันแก่เกินไปอย่างเงี้ยมันเกือบงอมเงี้ยใช่ไหม เนี่ยเราสังเกตก่อนมันจะมีลูกเหมือนกับเป็นเชื้อราข้างบนเนี่ยแต่ไม่ใช่นะมันจะออก เขาเรียกว่า อายุมันถึงแล้วมันก็จะมีแบบลูกเสียหน่อยนึงเนี่ยประมาณนี้ครับ อันนี้สังเกตก่อนเลยถ้ามีลูกเสียเงี้ยไอเนี่ยมันจะสุกแน่นอนอันนี้สังเกตก่อนนะ เดี๋ยวลองดูเนื้อดูเนื้ออันนี้ผมยังไม่ได้ปิดเลยนะ ดูสีก่อนดูสีลูกก่อน เห็นไหม มันจะออกน้ำตาลหน่อยๆแล้วนะเนี่ยเปลือก กับเหม็นน้ำเนี่ยบีบปุ๊บเนี่ยฟังเสียงครับบีบ มันจะกรอบๆเลยนะมันจะแบบ หนามกรอบแล้วนิ่มบีบง่าย แล้วก็ เนื้อสีจะเป็นออกสีแบบแนวเนี้ยออกแห้งๆไม่ถึงกับสดมาก ลองปอกดูปึ๊บ ปึ๊บ ทิ้งไปดูนี่หัวแตก เนื้อออกลายสีดำเห็นไหมครับ นี่แหละอันนี้หวานจริง ก็ถามว่า กี่เดือนสุกไม่รู้ครับเพราะว่า <laughs> ไม่แน่นอนอะอากาศใช่ไหม ซึ่งถ้าใครบอกว่าสละเนี่ยเนื้อมันฟูๆมันแตก หรือเขาเรียกว่าไงนะเดี๋ยว มันจะมีบางทีปอกเปลือกมาเนี่ยมันจะมีขาวๆเต็มๆเงี้ยใช่ไหม อาจจะเกี่ยวกับปุ๋ยด้วยพี่ใส่ปุ๋ย เชื้อรา เป็นราในข้างในลูกอะไรเงี้ยปุ๋ย ก็คือเดี๋ยวนี้เอาพูดตรงๆเลยไอ้นักวิชาการก็มีแต่นักวิชาเกินก็ มาขายของให้เราอ่ะ มาขายของบางทีโอ๊ยปุ๋ยพี่ปุ๋ยตรงเนี้ยมันดีนะตรงนี้มันดีเรียบร้อยเสร็จเอาผมแนะนำนะสละนะพี่ถ้าพี่อยากใส่หวานๆนะ13 13 21จบเรื่อง ใส่ไปเลยยาวไปเลยไม่ต้องบำรุงอะไรมาก13 3 21แล้วก็แบบว่าอยากเพิ่มลูกหน่อยก็เอาปุ๋ยขี้ไก่แกบแล้วกันต้นละ2กระสอบไม่ต้องแกะวางที่โคนต้นเลย1ต้นในต้นเนี่ยวางห่างๆหน่อยก็ได้ วางต้นละ2กระสอบ ทิ้งไว้ก่อนเพราะพวกเนี้ย บางทีมันมีโซดาไฟอยู่ วางทิ้งไว้ให้มันโซดาไฟมันหายไปก่อนแล้วพอปุ๋ยละลายเป็นน้ำมากๆเนี่ยเราค่อยมาแกะทีเอาสัก2เดือนเนี้ยเราค่อยมาแกะทีเอานี่คือทริคของผมนะ ก็ประมาณนั้นเดี๋ยวตัดเลยแล้วกันเดี๋ยวไม่เสียเวลาเนาะแล้วก็ ไปส่งลูกค้าครับตอนนี้ลูกค้าเข้ามากเลยท่านใดอยากรับผมไม่ขายรับได้ ผมส่งเหมือนกัน อาทิตย์นี้จะไปตัดตัน5แล้วมั้งเนี่ย ปลูกแค่250ต้นพอครับ อาทิตย์หนึ่งตัดได้เป็นตันเลยนะ แต่ไม่ได้ตัดทุกอาทิตย์หรอก <laughs> อย่างนี้รูดได้เลย หวานแน่นอน ถ้าลืมบอกไป ถ้าจะตัดสละเนี่ย ถ้าอยากรูดว่าหวานหรือไม่หวานจริงๆเนี่ย ชิมกระปุกนู้นก่อนกระปุกไหนสุด กระปุกไหนสุดเนี่ยเขาจะเป็นน้องของกระปุกหน้า เพราะกระปุกหน้าเนี่ยมันจะต่อดอกจากข้างหน้าเนี่ยจาก ยอดเนี่ยจากปลายเนี่ยเข้าไปหาโคน พูดง่ายว่าถ้าเราปิดโคนเราปิดลูกที่โคนเนี่ยปุ๊บเนี่ยลูกเนี่ย ปิดลูกที่โคนแล้วแกะดู นี่เห็นไหมเนื้อที่โคน เนื้อที่โคนเนี่ย จะดูสุกน้อยกว่าเนื้อที่ปลายอันนี้ปลายนะครั้งนี้ปลาย นี่เนื้อที่โคนเห็นไหม เนื้อที่ปลายจะออกเข้มกว่าหน่อยนึงเนื้อที่โคนจะออกอ่อนกว่าหน่อยนึง ถ้าเราชิมที่โคนหวาน ที่ปลายนี่คือโคตรหวาน ให้สังเกตง่ายๆเราไม่ต้องเหนื่อยชิมทุกกระปุกเหนื่อยชิมไม่ไหวหรอกอย่างเงี้ย ให้ไปชิมที่โคนเลยโคนต้นเสร็จปุ๊บถ้าหวานปุ๊บตัดรูด อีกทิกนึง ก่อนตัดมัน ไหนๆก็ไหนๆแล้วเนาะขอหน่อย สำหรับมือใหม่ ดูนี่ ไอ้ขานดอกเนี่ย ขานดอกเนี่ย ไอ้ที่ดูในคลิปที่หลังๆไหมที่ผมตัดไว้เมื่อก่อนอ่ะ เนี่ยพี่สังเกตได้เลยไอ้คานไอ้ปลายดอกเนี่ย ถ้าพี่ไม่ตัดทิ้ง เนี่ย ถ้าไม่ตัดทิ้งเนี่ย ไอ้ตรงเนี้ยไอ้อันที่สองเนี่ยไอ้คานอันที่สองไอ้ ดอกชุดที่สองอันเนี้ยมันจะหวานก่อนมันจะบานก่อนอันแรก ไม่เชื่อลองไว้ดู แต่ว่าผมไม่แนะนำนะให้ตัดทิ้งไปเลยเนี่ยอย่างเงี้ยตัดมีสองดอกเงี้ยสมมติว่าอันแรกมีสองดอกเนี่ยตัดทิ้งไปเลย แล้วก็นับเอา ให้เหลือ12ดอกพอ อย่างเงี้ยถ้าแรมมันเยอะๆเงี้ยเราก็ตัดหน้าทิ้งไปอีกเราตัดหน้าทิ้งไม่ได้ เพราะว่ามันจะไม่สุกไอ้เขาเรียกว่าดอกเนี่ยดอกหน้าสุดเนี่ยมันจะไม่สมบูรณ์เท่ากับดอกกลางๆเท่ากับเราเอาดอกกลางไว้แล้วก็ดอกหลังไว้ แล้วถ้าเป็นไซส์นี้ปุ๊บเนี่ยรีบตัดเลยให้เหลือ12ดอกพอ อันนี้ก็เป็นทริคนะครับก็เดี๋ยว คงจะตัดสละกันตอนนี้สั่งมากแล้วแล้วก็คงจะต้องลาเพียงเท่านี้ครับเพราะเดี๋ยวเร่งลูกค้ามาถ้าผิดพลาดกันใดก็ขออภัยด้วยนะครับ